สวัสดีครับผม 24 ตุลา 2567 นะ ช่วงบ่ายๆนะ ช่วงบ่ายๆบ่ายๆแก่ๆนะครับเนาะ ก็มาชมน้ำตกหมอแปงกัน ก็มุมนี้เป็นมุมกาแฟนะครับ จะนั่งหย่อนขา กินเหล้ากินกาแฟแต่ระวังตกนะครับเนาะตรงนี้นะกินกาแฟจิบกาแฟกินน้ำนั่งพักผ่อน ฟังเพลงดูหนังฟังเพลง บายแล้วแต่คนเนาะก็เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเนาะอันนี้เป็นจุดชมวิว ทางเข้านะทางเข้า เดี๋ยวเราจะเดินตาม ช่องอุโมงค์นี้ไปนะครับเนาะ ก็ ยินดีต้อนรับน้ำตกหมอแปงนะอุโมงค์นี้อุโมงค์ไม้ไผ่นะ ปึ๊บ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 เลยสวยงามเลยฮะ ชึบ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 นะ เดินเอ็นที่เข้าไปนะ ก็ คนก็ visit วันหนึ่งก็ประมาณ100-200 คนเนาะ visit นะ visit ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะ ก็ฝนไม่น่าจะตกแล้วแต่เมื่อคืนหนาวมากเลยครับอากาศเย็นเจี๊ยบเลย เมื่อคืนนะดึกๆนะแต่เช้ามาก็ร้อนละนะ เดี๋ยวเราพาไปชมน้ำตกหมอแปงกันก็เดินลัดเลาะออกมานะ ก็เอ็นที่เข้ามานะครับเนาะ มาถึงก็ เตรียมเสื้อผ้า เตรียมของอยู่ของกินเตรียมน้ำมาให้เรียบร้อยนะ หรือว่าจะสนับสนุนแม่ค้าก็ได้นะครับมีร้านกาแฟมีร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ เข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับเนาะเห็นที่เข้ามาก็มีร้านกาแฟร้านแฮมเบอร์เกอร์นะมีร้านอาหาร ก็อาหารตามสั่งเป็น Thai food เนาะ เราเดินเข้ามาก็ เจอ คนเยอะแยะนะมากมาย ก็แดดดีครับฝรั่งนี่ก็บางครั้งประเทศเมืองหนาวเขาไม่มีแดดเนาะเขาก็มาอาบแดดกันนะ ก็ไปที่ไหน น้ำใสๆ ไหลเย็นเห็นตัวปลานะ ไม่มีปลาสักหน่อยนะ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมครับ Welcome. Are you good there? You good there? You jump เลย Before jump you check the start there and go. You can take เลย ก็เราก็เจอเป็นอะไรนะ เป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะไทย local เนาะเราเป็นไทย local เดี๋ยวเราเดินพาชมน้ำตกข้างล่างกันก่อนนะ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะก็ฝนตกมาวันก่อน ตรงนี้แตกลงมาเห็นไหมครับ ตรงนี้แตกลงมา ก็ตรงนี้ก็แตก ตรงนี้ขาดไปเลยครับทะลุออกไปตรงนู้นก็มีการซ่อมแซมแล้วนะ มีการซ่อมแซมแล้ว เราจะ get in เข้าไปเนาะ เราจะเดินลงไปดูข้างล่างกัน เดินตามสะพานนี้ไปนะ เดินตามสะพานนี้ไป ก็เดินลงนะ เดินลง ก็เดินใช้ความระมัดระวังนะ นะครับ ก็เดินมา โอ้โห ดอกบัวตองบานแล้วครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ว้าว ดอกบัวตองบานแล้วครับ เห็นไหมครับ โอ้ อันนี้แค่ปลายนะ ปลายขนาดนี้แล้วขุนยวมจะขนาดไหนครับ โอ้ ดอกบัวตองบานแล้วครับ นี่เห็นนะ โอ้ ตรงนี้หัก ตรงนี้หัก เดี๋ยวบอกพ่อหลวงมาซ่อมนะเนี่ย ตรงนี้หัก มันจะหนีบแขนนะเนี่ย โอ้ ดอกบัวตองบานแล้วครับ โอ้โห get in เลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ยก็ใครอยากมานอนพักนอนเล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ บรรยากาศนอนพักนอนเล่นอยู่ได้ โอ้ไม้ก็เริ่มผุแล้ว โอ้ตายละ ไม้โดนน้ำมันผุ เออโอ้ตกไหมเนี่ย ต้องบอกพ่อหลวงมาซ่อมแล้ว ไม้โดนน้ำมันผุครับ เดี๋ยวก็จะตกลงไปนะ ขาจิ้มลงไปตรงนั้นเลยฮะ ดอกบัวตอง โอ้ สวยสวยสวยว้าวดอกบัวตองบานแล้วโอ้ยินดีด้วยครับ ขุนยวม ขุนยวมแม่ฮ่องสอน ใครจะไปขุนยวมแม่ฮ่องสอนก็ go out เลย go in เลยครับ โอ้โห ดอกบัวตองบานแล้ว ว้าว เหลืองอลามเลยครับ เนี่ย ข้างบนนู่นก็เป็นร้านกาแฟที่ผมให้ดูตอนแรกใช่ไหมฮะข้างบนนู่นนะนะตรงนู้นนะ โอ้ดอกบัวตองครับสวยงามเลย นะสักดอกดิตอนนี้ยังไม่บานอันนี้ยังไม่บานนะ สักดอกนะสักดอกดิไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ ว้าวสวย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  สวยงามมากเลยครับ ขนาดปลายประมาณนี้นะแล้ว ขุนยวมจะขนาดไหนฮะทุ่งดอกบัวตองโอ้โห you can get in เลย สุดยอดยอดยอดเลยฮะ แล้วก็เดินเมื่อกี้พาไปดู ชั้นล่างแล้วนะ ชั้นล่างนั้นก็สูงสูงมากห้ามลงนะที่บอกไว้ยังไม่พัฒนาเนาะ ก็อันนี้เราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน น้ำตกหมอแปงก็มีที่เล่นน้ำ6จุดนะที่มันปลอดภัยเนาะเล่นน้ำถ้าจะสไลด์ adventure หรือว่า extreme นะ extreme for หมอแปง waterfall 6 point for the safety ทุกครั้งก็ต้องเช็คนะเช็คก่อนเล่น before the playing you can check the water and the rock on site นะฮะต้องเช็คนะว่ามัน มีความ มีหินหรือเปล่านะเราเดินไปข้างบน เดินข้ามสะพานไปนะครับเนาะ ขึ้นไปก็ระวังลื่นนะระวังลื่นก็มีบันไดค่อยๆเดิน นะ ระวังลื่นนะครับ ตรงนี้เราก็ entry ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราก็ จะไปดู ปริมาณน้ำก่อนว่ามัน ลึกตื้นแค่ไหนมีหินมีทรายไหมเนาะ โอ้ แดดออก แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับเนาะ ไปเล่นน้ำกันไปดูซิว่า ตรงไหนมีความสุขบ้างนะ ชีวิตเรานะใช้ซะเนาะ ใช้ซะเนาะ ไม่นานก็ตายเขาว่างั้นนะไม่นานก็ตายก็ไปใช้ชีวิตซะนะครับเนาะ extreme ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะ ก็ลงอย่างมีความสุขแล้วกันปลอดภัยเนาะไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วยเนาะ ก็พามาชมนะ สีแดงก็เริ่มจะหายไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมีเกตตรงนี้เดี๋ยวจะพักตรงนี้นะ นั่งตรงนี้เลย น้ำน่าจะเย็นเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวลงไปเช็คก่อนนะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ คลิปนี้ก็จากลาด้วยบรรยากาศของน้ำตกหมอแปงนะครับ เดินทางไปไหนก็มีความสุขความปลอดภัยนะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ คลิปนี้PAi เสกสรรแมน PAi SGM สวัสดีครับ